เอาผ้าพันออกแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ค่ะ บวมหมดเลย ดูไม่ได้เลย เดี๋ยวจะเอาเข็มออกให้แกแล้วค่ะเพื่อนๆเข็มมันอยู่ใต้นี้ค่ะ อืม
Det kan blø.
เนี่ย Bomull, jeg skal hente bomull og papir.
Nei, ikke bruk bomull.
Og uh, bruker kompresser? Har du kompresser, eller?
Nei, jeg skal ha på meg kompressoren her etter det der vanlige plaster.
Men, men har du nå tørke etter det, ikke sant?
Jeg skal ikke tørke.
Ikke ta ut ennå.
Skal ikke tørke nå.
For det tørker rundt.
Det står at påførte
Er ikke nål.
Nei.
Ikke nål.
Dette stopper for blødningen, danner beskyttelse. Etter tjuefire timer kan du ta av plaster sammen med den disken der.
Mm.
Det er ikke en nål inni der.
Oi, jeg trodde det var nål.
Nei, det er ikke en nål. Men han er forhåpentligvis stoppa såret, da. Men uh,
Ah.
så står det at det er vanlig.
Mm.
Det står i hvert fall der, da.
Jeg trodde det var nålen, skjønner du. Siden du sa det kan blø.
Man kan uh, sjekke.
ตอนนี้แม่เพนก็กำลังดูแผลให้แกอยู่ค่ะ และแกก็อ่านข้อมูล แกไปโรงพยาบาลมาแล้วกลับมา อาการแกก็ไม่ดีแกเหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพนก็ต้องช่วยแกทุกอย่างนะคะวัน
Etter undersøkelsen står enkelte blåmerker som kan variere størrelse på armen som er brukt under undersøkelsen.
แรกๆนี้ ก็จะสองวันนะ คะ เราก็จะคุยกันภาษา
Avhengig av
นอร์เวย์นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจค่ะ แต่แม่เพนก็ปล่อยภาษาออกไปบ้าง เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของวิดีโอนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมด้วย และตอนนี้แม่เพนก็กำลังเลาะพลาสเตอร์ออกเบาๆค่ะ เพราะว่าแกเจ็บมากมันบวม บวมมากเลยค่ะ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยค่ะเพื่อนๆ ต้องแกะเบาๆ และพลาสเตอร์มันติดแน่นมาก ตอนแรกแม่เพนก็คิดว่ามันจะเป็นเข็มที่สอดเข้าไปแล้วแม่เพนจะต้องดึงออก ทีนี้ทีนี้มันไม่ใช่เข็มนะคะเพื่อนๆ มันเป็นรูข้างในค่ะ เขาสอดสายยางเข้าไปเพื่อเข้าไปดูในหัวใจของแก แกไปเช็คหัวใจ จากข้อมือ ด้านขวาไปถึงหัวใจหน้าอกด้านซ้าย แม่เพนถามว่าทำไมเขาไม่เจาะด้านซ้าย เพราะว่าหัวใจอยู่ด้านซ้าย เขาบอกไม่รู้
Mm, tar du bilde?
หมอเขาทำฉันก็ปล่อย แล้วเธอไม่ถามเหรอทำไมไม่เจาะข้างซ้าย เพราะว่ามันเป็นข้างเดียวกันกับหัวใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้างขวา แกทำงานค่ะ สองวันเต็มๆแกจะทำงานไม่ได้ แกก็จะต้องพักผ่อน หลังจากสองวันผ่านไปแล้ว หมอบอกว่า แกทำงานได้ ทำงานกับ Data แต่ห้ามยกของหนักค่ะเพื่อนๆ ฟังแกเล่าแล้วแม่เพ็ญก็กลัวค่ะ
Hva som
โรคของแกเป็นหลายอย่าง
Det her, den tetter jo egentlig
แต่แกไม่เชื่อฟัง แม่เพ็ญค่ะแม่เพ็ญก็พยายามที่จะให้
Det er der de har satt inn det instrumentet som har gått opp i armen min, ikke sant, inn i armen.
แกกินอาหารที่มีประโยชน์แกก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่
Ja.
Det er sånne stikk som har tatt en operasjon.
ค่ะ แกบอกว่าแกไม่ ชอบ แล้วก็ออกกำลังกาย
Mm.
Det skjæresåret.
น้อย ส่วนมากจะนั่ง
Men dette her sjekker hjertet, dette er i forbindelse med hjertet.
Ja.
Og så
Ja.
ทำงานน่ะนั่งทั้งวันกลับมา
inn gjennom armen inn i hjertet.
บ้านก็มานั่งดูทีวีกับ
Det var helt opp hit.
เพื่อนๆ
Men altså kamera, eller sånn, ikke kamera, men sånn væske og sånn som du kan se på skjermen.
Mm. Mm. Men uh, var du våken, eller?
Den filmer. Ja, ja. Men jeg ble dopa, jeg fikk jo mye smertestillende.
Men fikk du se, sett skjermen?
Nei, jeg lå bare helt ned. Skjermen var
Mm.
คุณลุงบอกว่าถ้าเป็นหนักกว่านี้ก็อาจจะได้ผ่าตัด แกเตรียมเสื้อ ไปด้วย
Men du ikke bevisstløs?
ทั้งๆที่แกไม่รู้ว่ามันหนักเบาแค่ไหน แต่ บังเอิญไม่ผ่าตัดค่ะเพื่อน
Bedøva armen nå,
Mm.
ๆ แล้วหัวใจแก
bedøve armen og ikke kan sette inn
ไม่ดี
i den blodåra.
ถ้าแม่เพ็ญจะอธิบายในคลิปนี้มันก็อาจจะ
Mm. Hvor?
ยาวค่ะ
Og jeg ser hvor.
แม่เพ็ญอยากจะช่วยแกดูแลสุขภาพ
<laughs>
เพราะว่าแกไม่ค่อยจะดูแลสุขภาพ แม่เพ็ญเป็นห่วงแกแล้วก็หนักใจกับแกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพ็ญก็เอาพลาสเตอร์
Så er det sånn at men det tror ikke det da begynner å blø.
ออกแล้ว ค่ะแล้วเอาพลาสเตอร์อันใหม่ มาเปลี่ยน
Mm, det blør ikke. Heldigvis det funker.
ไม่งั้นเลือดมันก็จะรั่ว
Telefon.
ตามเส้นเลือดได้ค่ะเพื่อนๆ
Derfor
ห้ามยกของหนักเลย ถ้ายกของหนักแล้ว มันอาจจะ รั่ว
Hva kan jeg bruke denne til? Skal du spare denne?
หมอบอกว่า
Får jeg satt ned, det
ห้ามยกเป็นเด็ดขาด
ned.
Nei?
แม่เพ็ญก็กลัวเลือดค่ะเพื่อนๆ กลัวเลือดจะไหล
At det ikke skal blø på engstelige, er viktig at du ikke belaster armen i dag
ตอนแรกก็ใจเสียอยู่จะให้ดึง เข็มออกบังเอิญมันไม่ใช่เข็ม แม่เพ็ญก็ โล่งค่ะ
Anbefalt å holde armen mest i ro de første
ตอนนี้แกก็อ่าน ข้อมูลอยู่
en til to dagene.
Mm.
แล้วแกก็จะต้อง
Du skal gå på jobb i morgen, eller?
ทำตาม หมอค่ะ
Ja.
แกก็อ่านเรื่องข้อมูล
Men det er på høyre side.
เรื่องยา
Hvorfor ikke ta prøve på venstre side,
เปลี่ยนอะไรออก
egentlig?
แล้วก็เพิ่มอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แกก็อธิบายให้ฟัง
Fordi du bruker mest på høyre.
แม่เพ็ญก็ถามแกค่ะ
Jeg vet ikke. Det er sånn
Mm.
operasjonsbordet, det, det hadde jo liksom
Ja, egentlig når det er venstre side,
Ja.
gå til hjertet på denne siden, men dette her går over.
Ja, men det kan godt hende
Og til og med høyre.
det, ja, det hende at det er det de
Mm.
finner ut er best, da.
Mm.
Det
Du spurte ikke om det.
Nei, ikke akkurat.
Mm. Må være mer plundre
Nei.
på her enn den sida.
Nå tror jeg ikke noen hadde gjort det.
Mm. Da skal jeg bruke den bruke som duk.
Kan ta den der òg.
Mm?
Syns vi hadde noe her i går, da.
Har du der?
Har du det òg?
Rett igjen.
Se, hva er det?
Nei, der er et eller annet oppå der.
Ja, det er her.
Den glemte jeg å ta i går kveld.
Den skulle ta i går. De glemte.
Ja, ja. For det er sånn der som du stikker sånne elektroder på, dere.
Ja.
Måler hjertefrekvens og sånn.
Ja. Bare én?
Ja, for de andre tok det meg i går.
Mm. Du skulle ta ut med en gang i går. Jeg glemte.
Jeg så nok ikke den da.
Mm.
Tusen takk.
Vær så god. Hvordan føles vondt?
Nei, det var ikke vondt helt, det bare klør litt.
Mm. Jeg trodde det var nål, altså.
Det var bra det ikke var nål.
Mm. Det var borte. Begynner å komme her òg. Mm. Borte. Det er borte på ryggen nå. Må ta.
Jeg vet kanskje dusje til i morgen, jeg vet jeg ikke er så god.
Mm.
Men hvis du ser på der,
Det er mye borte.
der oppe, så er det et eller annet.
Her.
Ja.
Det er hår, håret. Sånn. Man skal vente.
Her er det sånn kanyle som de putta inn, sprøyta inn eh, smertestillende rett i blodåra.
Ja.
Takk.
Vær så god.
Jarle skal på det i morgen.
Samme?
Ja.
Mm.
Jeg tror kanskje at Jeg tror kanskje Jeg tror kanskje at den Jarle blir operert i morgen.
Tror du?
Ja.
Hvorfor? Hvorfor tror du?
For han har vondt i hjertet han òg, men han Ja, eller han har jo dårlig pust.
Mm.
Og så har både broren hans og faren hans
Oi.
dødd av hjertet, men dem Og han fikk jo på Han tok jo sånn C T, han også.
Mm.
Og da hadde de reagert veldig sånn, liksom at og han fikk jo time mye fortere enn meg.
Mm.
Så han har nok trangere åre enn det jeg hadde, eller sånn dem, for meg visste de jo ikke helt.
Mm.
Men jeg hadde én åre, så viste han meg den som har skrumpa litt inn, da.
Mm.
Men altså, det var ikke nok til å Det var ikke nødvendig å gjøre noe operasjoner eller sette inn stent, da.
Mm. Det, det her, det er hos deg?
Det er hos meg, ja.
Mm.
Stent, det tror jeg er det enkleste operasjonen de gjør. Men det gjør de også hvis, altså hvis de finner ut at de skal ha inn stent, så gjør de det samme dagen.
Mm.
Og jeg visste jo ikke det når jeg kom i går.
Mm.
Så jeg ble jo egentlig klar over det når jeg hadde satt meg ned og fått kaffe og skulle lese litt, da.
Mm.
Og snakka med legen.
Mm.
แกนั่งเล่าให้แม่เพนฟังนานเลยค่ะเพื่อนๆเล่าสถานการณ์ช่วงที่ อยู่โรงพยาบาล แล้วแกทำอะไรบ้างแล้วหมอทำอะไรกับแกบ้าง แกเล่ายาว พอเล่าเสร็จแล้วแม่เพนก็มาหาอาหารให้แกกินค่ะแกบอกว่าแกหิว แกหิวบ่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน แต่กินทีละน้อยๆกินไม่เยอะเหมือนแม่เพนค่ะแม่เพนกินทีกินเยอะเป็น หม้อหรือว่าเป็นชามเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพนก็ทำอาหารให้แกอยู่ แม่เพ็ญก็เป็นทุกอย่างค่ะ ช่วงนี้เป็นทั้ง <laughs> เมียฝรั่งเป็นแม่บ้าน เป็นพยาบาลให้แกดูแลแกนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้แกต้องการความช่วยเหลือ แล้วแกก็จะยังอาบน้ำไม่ได้หนึ่งวันค่ะ วันที่สองแกถึงจะอาบ แกบอกว่าไม่อาบเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแผลจะโดนน้ำ หมอยังไม่ให้อาบค่ะ หมอบอกว่าห้ามให้แผลโดนน้ำให้เช็ดตัวได้ แม่เพ็ญก็ช่วยเหลือแกทุกอย่างค่ะ ช่วงนี้
Ja.
แล้วเพื่อนแกก็จะเข้า
Pepsi.
Jeg sa Pepsi.
ไปเช็ค
Gjorde det.
หลังวันที่แกไปเช็คอะค่ะ แกบอกว่าเพื่อนแกอาจจะผ่าตัดก็ได้ เพราะว่าเพื่อนแกเจ็บหัวใจมาก เจ็บกว่าแก แกว่าอย่างนั้นนะคะ แต่แกไม่ต้องผ่า แต่ว่าจะต้องไปเช็คนะคะเพื่อนๆ ไปเช็คทุกปีเลยค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของหัวใจแก แต่แม่เพ็ญจะพูดเรื่องอาหารการกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ช่วยอะไรแกไม่ได้ แกจะต้องช่วยเหลือตัวเอง แม่เพ็ญก็พยายามหาอาหารที่มีผักมีสารอาหารให้แกกิน แกก็ไม่ค่อยจะชอบกินอาหารที่มีประโยชน์เท่าไหร่ค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วไปประเคนแกค่ะ ดื่มเป๊ปซี่กันเพื่อน มีแตงให้แกหน่อยหนึ่งแม่เป็นก็หั่นไปด้วยแตงกวานะคะ
Det glasset?
ก็ประเคนค่ะ มีแต่รายการนั่งค่ะ นั่งนั่งนอนนอนค่ะ ช่วงนี้ แม่เพ็ญก็บริการเต็มที่ค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะเพื่อนๆ ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดน มาเป็นแม่บ้านค่ะ ช่วงนี้ ตอนแรกก็ดันด้น ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้าน เอาใจคุณลุง แล้วก็ทำงานบ้าน ดูแลครอบครัวค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์อีกวันหนึ่งของเราเป็นชีวิตประจำวันของสามีฝรั่งเมียฝรั่งที่อยู่นอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ นี่ค่ะแม่เพ็ญก็เอาใจแกทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากแม่เพ็ญอยู่กับแกจะพูดภาษานอร์เวย์ค่ะ ไม่พูดไทยเท่าไหร่ ถ้าพูดไทยก็พูดแต่กับเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วแกก็ไปนอนค่ะ